มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เฟี้ยวฟ้าวเผยแตงโมมาหา พร้อมเผยสิ่งที่ทำครั้งสุดท้าย จากที่แตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ดารานักแสดงชื่อดัง ที่ต้องบอกว่าทำเอาวงการบันเทิงเศร้าไม่น้อยนะคะ เพื่อนๆดาราต่างออกมาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากเลยค่ะ เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ก็ได้ออกมาเผยผ่านทางอินสตาแกรมของตนเอง โดยระบุนะคะว่าขอบคุณที่มาหา ขอบคุณที่มากอด ขอบคุณที่ยังนึกถึงอาอิม ขอบคุณที่ได้มาลากันได้พูดคุยกันครั้งสุดท้ายของน้อง อาอิมได้ส่งอาโมน้องสาวผู้เป็นที่รัก รักมากๆ เมื่อตอนตี 3ถึง6โมงเช้า วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 65 จดบันทึกในความทรงจำ แฟนคลับอาโมจ๋าหรือผู้ที่รักน้องสาวคนนี้ ร่วมกันแผ่เมตตากรวดน้ำส่งบุญนำทาง เฟี้ยวฟ้าวเผยแตงโมมาหา พร้อมเผยสิ่งที่ทำครั้งสุดท้าย ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแตงโมนิดาด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ